สรุปชัดเจนแล้วผู้สูงอายุบัตรคนจนก่อนโอนสามวันรีบทำด่วนกลุ่มแรกเช็ควันเดือนปีเกิดเดือนกันยายนนี้รับสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย บาท สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆการช่วยเหลือต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวดีเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาอัปเดตวิธีเช็คเงินรับเงินในเดือนกันยายนสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย บาทใครได้บ้าง ก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะเดือนกันยายนนี้นะคะก็ถือว่ามีข่าวดีหลายกลุ่มเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรชาวนาทุกท่านไม่ว่าจะเป็นนาปังหรือนาปีที่มีการโอนเงินให้จากทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกินสิบไร่หรือไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทซึ่งทางธกส.ก็มีการทยอยโอนให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนของรายละเอียดกลุ่มตกหล่นที่ยังไม่ได้รับเงินในส่วนของไร่ละ หนึ่งพัน บาทนาปังนาปีนั้นนะคะเดี๋ยวทางช่องจะมาอัปเดตข่าวสารให้รับทราบนะคะว่าจะมีการโอนเงินกลุ่มตกหล่นหรือไม่อย่างไรค่ะมาในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะมีการแจกเงินให้อีกแล้วในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในปีนี้นะคะรับสูงสุดสำหรับเงินพิเศษนะคะกลุ่มที่ได้รับเงินสูงสุดในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะได้รับสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะซึ่งในส่วนของกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนั่นเอง หกสิบ ปีขึ้นไปที่มีบัตรคนจนรอรับเงินเลยนะคะเดือนกันยายนนี้รับสูงสุด พันแปดร้อย บาทอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาอัปเดตสองเด้งให้ฟังค่ะสำหรับเด้งแรกนะคะก็แน่นอนอยู่แล้วเด้งนี้คุณพ่อคุณแม่ได้รับกันในทุกเดือนสำหรับเงินช่วยเหลือเบี้ยผู้สูงอายุนะคะซึ่งจะโอนให้ในวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้กลุ่มคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปจะได้รับการช่วยเหลือแบบขั้นบันไดนะคะก็คือหกสิบปีถึงหกสิบเก้าปีนะคะรับหกร้อยบาทเจ็ดสิบปีถึงเจ็ดสิบเก้าปีรับเจ็ดร้อยบาทแปดสิบปีถึงแปดสิบเก้าปีรับแปดร้อยบาทและอายุเก้าสิบปีขึ้นไปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาทนี่เป็นเด้งแรกที่ได้รับสูงสุด หนึ่งพัน บาทและมีอีกหนึ่งเด้งที่เป็นเงินพิเศษในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นการช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเท่านั้นก็จะได้รับเฉพาะหกสิบปีขึ้นไปที่มีบัตรคนจนนั่นเองค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปแต่ไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นก็ไม่ได้รับเงินในส่วนตรงนี้นะคะสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปและมีบัตรคนจนนะคะจะได้รับสูงสุดอีกแปดร้อยบาทนะคะเป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะซึ่งแน่นอนนะคะได้รับเดือนละหนึ่งร้อยบาทตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายนนะคะสูงสุดแปดร้อยบาทแต่จะโอนให้ในเดือนกันยายนรวดเดียวเลยแปดร้อยบาทนั่นเองค่ะซึ่งคุณพ่อคุณแม่ที่ได้รับสูงสุดอีกแปดร้อยบาทนั้นก็คือกลุ่มที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์แปดค่ะแน่นอนกลุ่มนี้ได้รับสูงสุดแปดร้อยบาทนะคะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุสูงสุดอีก หนึ่งพัน บาทก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทในเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะซึ่งแน่นอนนะคะการโอนเงินรอบแรกให้นะคะจะได้รับตามวันเดือนปีเกิดนะคะบางท่านได้รับฟังกันแล้วบางท่านยังไม่ได้รับฟังและยังไม่ได้เช็คว่าท่านจะได้รับเงินในวันไหนนะคะเดือนกันยายนสำหรับอีกหนึ่งเด้งพิเศษนี้นะคะจะเริ่มโอนให้ในวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในวันที่สิบหกกันยายนนี้นะคะก็จะได้รับกันแปดร้อยบาทสูงสุดสำหรับผู้ที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองสี่เก้าหกค่ะก็ต่อกันด้วยวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมสองสี่เก้าหกถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์สองนะคะแล้วก็ต่อกันด้วยรอบแรกวันสุดท้ายก็คือวันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์สามนะคะถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสอองห้าศูนย์แปด
และ
ค่ะในวันที่
ซึ่ง
สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ จะมีผู้ที่ได้รับเงินไม่ถึง แปดร้อย บาทด้วยนะคะ ก็คือได้รับตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทจนถึง แปดร้อย บาท ซึ่งแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพร้อมๆกันนะคะ ว่าใครได้ไม่ถึง แปดร้อย บาทบ้างค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์แปด ได้ครบ แปด เดือนนะคะ ก็คือ แปดร้อย บาท ส่วนคนที่เกิดกุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์แปด นะคะ จะได้รับแค่ เจ็ด เดือนนะคะ ก็คือ เจ็ดร้อย บาทค่ะ ผู้ที่เกิดเดือนมีนาคม สองห้าศูนย์แปด จะได้รับ หก เดือนนะคะ ก็คือ หกร้อย บาท ผู้ที่เกิดเดือนเมษายน สองห้าศูนย์แปด จะได้รับ ห้า เดือนนะคะ ก็คือ ห้าร้อย บาท ผู้ที่เกิดเดือนพฤษภาคม สองห้าศูนย์แปด นะคะ จะได้รับ สี่ เดือนนะคะ ก็คือ สี่ร้อย บาทผู้ที่เกิดเดือนมิถุนายน สองห้าศูนย์แปด นะคะ ก็จะได้รับ สาม เดือน สามร้อย บาท ผู้ที่เกิดเดือนกรกฎาคม สองห้าศูนย์แปด นะคะ ก็จะได้รับ สอง เดือน สองร้อย บาท และผู้ที่เกิดเดือนสิงหาคม สองห้าศูนย์แปด นะคะ จะได้รับแค่ของเดือนกันยายนนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะและนี่นะคะ ก็เป็นตารางการรับเงินผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอแสดงความยินดีด้วยได้รับสูงสุดกันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเลยทีเดียวนะคะ สำหรับการจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็เตรียมรอรับเงินกันได้เลยค่ะเตือนกันอีกครั้งนะคะ
และก็มาย้ำ
ก่อนวันโอน สาม วันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะ เพื่อรอรับเงินค่ะ ทางรัฐบาลจะโอนให้ผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรตัวบัตรประชาชนเท่านั้น แต่ถ้าท่านอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเปิดบัญชีได้หรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการนั้นนะคะทำการยื่นเอกสารให้ความยินยอมนะคะ
คะ
ที่จะโอนเงินเข้าให้บัญชีของบุคคลอื่นนะคะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ไปที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ดาวน์โหลดเอกสารให้ความยินยอมโอนเงินเข้าร่วมบัญชีของบุคคลอื่นนะคะเรียบร้อยนะคะ
เสร็จ
ก็ยื่นแบบฟอร์มที่กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัดค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ย้ำเตือนกันอีกครั้งนะคะ ทำให้เรียบร้อยก่อนการโอนเงินหรือทำตอนนี้ดีที่สุดนะคะ ยังมีเวลาเหลือนะคะ สำหรับวันนี้อัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ